มื้อนี้นะครับมาที่นี่ป้ายเลยนี่ชมวิวธรรมชาติน้ำตกตาดมะเลิดสองซู้นะครับ นี่เดี๋ยวสิพาเข้าไปนะ ตาดมะเลิดสองซู้ช่วงฝนตกนะครับ มันสิงามส่ำใดนะ ล่าสุดมากะน้ำกะบ่หลายนะครับ แต่รอบนี้อาจจะสวยงามนะครับ ตอนมีน้ำเนาะ อันนี้ก็ขี่รถเข้าป่านะครับ ชมธรรมชาติเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ข้างขวานี่ก็เป็นน้ำเทินนะครับ ที่ส่งลงมาจากเมืองนากาย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันมันสิเป็นจั่งใดนะ บอกอีก 3 กิโลเข้าไปฮอดนะครับ 3 กิโลก็บ่ไกลนะ ทางก็ไปง่ายอยู่ ตาดสองซู้นี่ ตาดมะเลิดสองซู้นี่บ่มั่นใจว่ามันอยู่ยมราชบ่หรือนากายบ่ อาจจะอยู่ยมราชนะครับ หลายคนก็เคยมาแล้วนะ สามารถเล่นน้ำได้พร้อมนะครับ ช่วงที่ปีกายนะ น้ำโอ้ไหลแฮง แต่ว่าเด็กน้อยเล่นน้ำแบบบ่ย้านเลยนะครับ <laughs> ก็มากันสองคันรถนะครับ ผมก็มาคนเดียว และคันข้างหน้าเพิ่นก็ซ้อนกันสองคนนะครับ สองสาวนะ สาวไทยกับสาวลาว น้ำตกนี้อยู่กับธรรมชาติของแท้เลยนะครับ โอ้ มารอบนี้น้ำตัวนี้หลายนะ เพราะว่าปกติมาแต่ละเทื่อน้ำบ่หลายแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะ เบิ่งนี่ รถไถนี่มาไกลเด้อ มาแต่นครพนมพุ้นนะ เบิ่งป้ายทะเบียน <laughs> รถไถนครพนม โอ้ มาไกลเติบนะครับคันนี้ ไปเข้าไปต่อนะครับ ยังบ่ถึงเด้อ เมื่อกี้นี่เห็นรถไถนครพนมนะครับ ก็เลยจอดถ่ายรูปก่อน ถ่ายคลิปก่อน <laughs> รถไถป้ายทะเบียนนครพนม อันนี้เป็นทางน้ำนะครับ ไหลลงข้างล่างเวลาน้ำป่าไหลมานะ โอ้ย ใกล้ถึงแล้วนะครับ จอดรถแล้ว เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปอยู่เทิงนะบัดนี้ ย่างอีกบ่ไกลปานใด อีกหน่อยหนึ่งก็ฮอด โอ้ หาแต่เริ่มต้นเมื่อยแหละ
บ่เอาตี้น้ำดื่มเจ้า
เมื่อก่อนนะ ทางลงน้ำตกมันสิอยู่แคมๆ ข้างล่างนี่นะครับ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะ มันก็เลยขึ้นทางนี้ได้ โบ้ เบิ่งต้นอันนี้ น่าจะเป็นเพราะลมพายุมานะ เบิ่งมันหักลงไปข้างล่างเลย นี่ ก็จะมีรถซิ่งไปได้อยู่นี่ โอ้ย รถนะ บ่แม่นโครงกระดูก โอเค โอ้ อยากเมื่อยอะไรได้นี่ กินหยังน้อ แจ่วบ่
แจ่วหยังล่ะ
แจ่วเกลือ แจ่วเกลือ <laughs> ชึบชึบปึ๊บ เฮ้ย ถึงสะพานแล้ว หัวสะพานนะ น้ำไหลแฮงเลยครับเด้อ ต้องไปเบิ่งว่าตรงนั้นน่ะ น้ำไหลแฮงแบบพอดีคนเล่นได้บ่นะครับ โอ้ย บันไดไม้เสียวที่นี่ ต้องเดินดีๆ นะครับ เงียบสงบดีนะมื้อนี้ คนบ่เห็นคนนะครับ อาจจะยังช่วงเช้าอยู่เนาะ คนก็เลยบ่ทันมานะ ปกติสิมีฮ้าน สงสัยฮ้านขายเครื่องบ่ได้เปิดนะครับมื้อนี้ หรือว่าเพิ่นบ่ทันเปิดบ่ ยังหมดเวลาบ่ เงียบมากๆ เลยวันนี้ โอ้ <laughs> นี่เพิ่นยังบ่ได้เปิดนะ คนไปไสเบิดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำนะ แต่ต้องขึ้นไปอีกนะครับ ป่าเขียวสดชื่นขนาดเลยช่วงนี้ น้ำก็ไหลพร้อมนะครับ ลัดป่า ลัดป่าออก โอ้ มีน้ำล้นพร้อมตรงนี้ น่าจะเป็นท่อส่งน้ำนะ เฮ็ดน้ำใส เราต้องขึ้นโขดหินขึ้นไป ตรงนี้ก็ขึ้นสบายนะครับ ตรงนี้ ระวังผลาดหินนี่ อันตรายน้ำไหลแฮงบ่ เพิ่นเขียน เอาเลย อ้ายบ่กิน นี่ บันไดนะ มีบันไดน้อย บันไดใหญ่ ทางนี้บ่กล้าขึ้นเลยนะ ย้านมันลื่นหิน ช่วงบ่มีตะไคร่น้ำนี่ขึ้นได้อยู่นะครับ เบิ่ง เบิ่งก้อนหินเลยนี่ เป็นตะไคร่น้ำ เป็นหยังเนาะ ก็ฮ้อง มอสบ่ เพิ่นฮ้องต้นนั่นดิ เป็นพืชที่เกาะอยู่ในหิน อยู่ในคราบน้ำนะ โอ้ขึ้นเบิ่งจุดนี้ก่อนคือที่บ่มืนจุดนี้ โอ้ สวยงามนะครับ ไป อันนี้ลงได้อยู่ ไปเบิ่งความสวยงามข้างหน้านะ โอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ช่วงนึงปีกายนี่น้ำแห้งกว่านี้นะเห็นเด็กน้อยเล่น ขึ้นกระโดดแน่ไหลตามน้ำแน่โอ้สุดยอดเลย จะอยู่กับน้ำนะเด็กน้อยก็เลย บ่เป็นอย่างนะบ่ย้าน เด็กน้อยอยู่ลาวนี่แล้วว่ายน้ำเก่ง ทุกคนนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปอีกนะครับ ข้ามสะพานไปต่ออีกฝั่งนึงนะครับ โอ้น้ำไหลมาทุกแจ่ทุกมุมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายน้ำแยกนะ แยกออกเป็นสายน้ำน้อยๆไหลลงมา ทางขึ้นก็สิชื้นๆแน่นะเพราะฝนตกเนาะ แต่มาช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ บ่ฮ้อน นี่มันมีทางแยกอีกทางนึงเนี่ย จะเป็นทางแยกหรือเป็นทางน้ำบ่ฮู้นะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งจุดนี้ก่อนนะ มันมีหลายจุด ให้เอามาหา ถ่ายรูป มุมสวยๆนะครับ ที่ โอ้ อันนี้ก็ยังเสียวๆหน่อยเด้อครับเด้อ เป็นวิววิว <laughs> ยันไหลลงกับป่านั้น อ๋อ สวยงาม ซ้ำนี้นะครับน้ำตกซ้ำนี้สามารถเล่นได้นะครับอยู่นี้ ตรงนี้กะบ่ได้เลิกนะครับ น้ำไหลแห้งแต่ว่าบ่เลิกแล้วกะ บ่ถือกับว่าพัดแห้ง ซ้ำนี้เด็กน้อยก็เล่นนะครับซ้ำนี้ บางเทื่อเขาก็มาขึ้นก้อนหินตรงนี้นะกระโดดลงไปนะครับ ฝรั่งแห้งคักฝรั่งแห้งมาเล่นดี เพราะตรงนี้เป็นจุดกระโดดน้ำที่สูงนะครับ สวยงามมากๆเลย โอ้ พูดนะครับทั้งทึ่งบุเป็นน้ำตกแบบ เป็นม้านเลยนะ ถ้ามีคนเล่นน้ำนะผมก็สิลงอยู่แต่ว่าบ่มีคนเล่นน้ำนะ โอ้ สวยงามมากๆไปอีกจุดหนึงนะครับ อีกจุดหนึงก็คือเราต้องย่างอ้อมไปทางนี้อีก นี่ อีกหนึ่งจุด จุดนั้นหวาดเสียวนะจุดนี้บอกหวาดเสียว โอ้ ไปเขาลงไปต่อนะไปนี่ จุดใหม่ๆต่อ จึ๊บ โอ้ มาต่อเขาต้อง ขึ้นไปจังได้ ฮะบ่เป็นเดี๋ยวเขาสิเบิ่งก่อน เป็นลืบหินเลยนะ นี่มันมีทางขึ้นแล้ว อาจจะขึ้นแบบนี้นะ โอ้ ไปต่ออีกนะครับ มันก็สามารถขึ้นได้อีกเรื่อยๆนะถ้า ยังมีก้อนหินแบบนี้ พูด ไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เมื่อยเด้ บอกว่าจุดหมายยังเทือนะ สุดยอดเลย
ที่มากินมาบง
เจอยัง
บง
เจอบง เจอบงจะให้ไอ้เบิ้งตัวไอ้ยาน อีหยังน่ะ
เขียดมาเป็นบง
เครียดบ่ เครียดอยู่ในโกนนะ โอ้ เบิ่งก้อนหิน เมื่อยนะครับ เมื่อยเด้ บ่ได้ถือน้ำมานำ ยังไปอีกไกลนะครับ มาเบิ่งทางเทิงนี้นะครับ เป็น หาดทรายหินนะ เป็นหินแบบนี้เลย นี่ เบิ่งหินอันนี้ก้อนกลมคือไข่เลยนะครับ โอ้ ขึ้นมาไกลเติบอยู่นะ โอ้ ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับเนี่ย อันที่จริงเอาขึ้นไปอีกได้นะครับเนี่ย ฮอดโขดหินไกลๆพุ่นแหละแต่ว่ามันจะมีตรงน้ำตกเป็นม้านเลยทั้งเทิงอีกแต่ว่าเรา บ่ฮู้ว่าขึ้นได้บ่หาทางผมเคยมาแต่ว่าหาทางขึ้นบ่เจอนะครับ แต่ก็เจอพวกก้อนหินแบบนี้แหละ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะใหญ่ น้ำตกใหญ่ๆทั้งเทิงเลยนะครับ เบิ่งครับ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับสวยงาม นี่ น้ำตกเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นเลยนะ สุดยอดความสวยงามนะครับ บ่ต้องไปไกลว่าตาเชียงลือนะ <laughs> อยู่นี่ก็มีนะครับแต่แค่บ่มีน้ำตกสูงๆแต่ว่านี่เป็นน้ำตกที่เราสามารถย่างเข้ามาไกลๆได้แล้วก็มาเบิ่งความสวยงามได้หลายๆจุดหลายๆม่องนะครับ ก็ พามาเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขึ้นไปกว่านั้นบ่ได้แล้ว อาจจะขึ้นได้แต่ว่าหาทางขึ้นบ่เห็นนะครับจะขึ้นทางใดนะ เดี๋ยวสิลงก่อนบัดนี้ ว้ายคือสูงกว่าเก่าเท่าไหร่บัดนี้ ชุบอ่ะ ฮึบ อ่า โอเค โอ้ย เมื่อยนะครับ เมื่อยกับการย่าง โอ้ ฮะ เมื่อยแล้ว ออกจากน้ำตกเนาะสิพามาเบิ่ง พญานาคครับสิพาเบิ่งพญานาคอยู่ น้ำเทิน2เนาะ อยู่หม่องโรงงานไฟฟ้านะครับ นี่ เข้าไปเบิ่งพญานาคนะครับ อยู่หม่องโรงงานไฟฟ้าเลยนะอันนี้ โอ้ บรรยากาศดีนะ มีแฮงขนาดเลยลมพัด สองข้างทางกะเขียวงามนะ
มันอาจจะมืดแหน่จักหน่อยเนาะ สายมูแหน่จักหน่อย สังเกตน้องเก้า
ฮะ
รูปปั้นพญานาคนี่ หัวบ่ท่อกันนะ
เออ พญานาคหัวบ่ท่อกัน
เอา มีหนึ่งหัว สามหัว ห้าหัว แล้วก็เจ็ดหัว
แม่น
เอาแป้งมาบ่ ขอเลขสิ
อ่ะ มาเบิ่งรอบๆ นะครับ เบิ่ง
อันนี้ศาล
อันนี้เป็นศาลเนาะ หม่องใดเป็นบริษัทใหญ่ๆ นี่เขาสิมักมีศาลแบบนี้ตั้งไว้ มีช้างพร้อมเนี่ย ช้างหน้าดำ มันเป็นน้ำไคล้น้ำเนาะ อันนี้จักเศียรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเศียรนะ พญานาคห้าเศียร อันนั้นสามเศียร แล้วก็มีม้านะครับ แล้วก็มีเศียรหนึ่งนะครับนี่ มีเศียรเดียวก็มี อันนี้จักเศียรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะเจ็ดเศียรตัวนี้ สุดยอดนะ ก็สวยงามนะครับ เป็นทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วก็มีพญานาค นี่นะครับ หม่องเพิ่นปล่อยน้ำ ระบายน้ำพู้น แต่ว่าเพิ่นระบายทางพุ้นนะ โอ้โห ร่องน้อยๆ พู้น แต่ก็น้ำไหลเชี่ยวไหลแฮงอยู่นะครับ พุ้นเลย ไหลไปยมราชพุ้นแหละ แล้วก็ไปประจบกันอยู่มหาไชนะ ทางบ้านนาเกียวนะครับ ไปประจบกันกับน้ำเซบั้งไฟ แล้วก็ไหลออกสู่น้ำโขงนะครับ หลังจากเฮาเบิ่งช้างแล้วก็สิออกก่อนนะ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าพวกผมสิไปไสต่อนะครับ กลับออกพู้นเลย